วันนี้ค่ะ คนสวยของเราพรีเซนเตอร์ของ Bangkok Airways ขึ้นดอยค่ะ เอาอุปกรณ์และของเล่นไปแจกน้องๆบนดอย เพื่อสนับสนุนการศึกษาของน้องๆ น้องๆทุกคนดีใจมากค่ะ เพราะว่านางฟ้าพี่ย่าของเราเนี่ยขึ้นไปหาถึงที่เลย
ชาวภาคใต้ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้สถานการณ์ดีขึ้นในเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็สู้ๆค่ะ ความช่วยเหลือกำลังจะมาถึงทุกท่านแน่นอนค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะ ครอบครัวสเปอร์บันได้บริจาคช่วยเหลือชาวใต้ สองแสน บาท
ผ้าห่มเนี่ยมาแจกน้องๆนะคะ มอบให้น้องๆ มอบความอบอุ่นให้น้องๆค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะที่ผู้ใหญ่ใจดีที่บางกอกแอร์เวย์ช่วยมอบด้วย วันนี้วันนี้
ได้เวลาสุดหล่อเดินทางไปถ่ายภาพยนตร์อีกมั้งคะเนี่ย เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ